แจกทุกๆวัน
เออแจกก็แจกบ่คู่กันดอก
เอามันกันหน่อยเนาะของแจกเนาะ
ผู้ละคนละมักว่าสั่นของฟรีเห็นเขาแจกแล้วยุบเอายุบเอา อันผู้แจกก็แจกก็ได้หนังสือ
เอาจะได้จังหวะสั่นเบอร์
เฮ้ยจะไปแจกกันสั่นเขาเจ้ากับคู่ทางเอาเหรอเนาะ
เอาเจ้าสิแจกอะไรเจ้าสิคู่กันสนะ
ไม่ใช่ล่ะ
ไปแล้วหมดแล้ว
กูน่ะกูละคนเอาสองเอาสาม บ้านไปคือกันละเพื่อก็เป็นตี้
บ้าที่หัวแตกก็ตอนนั้น
บ้านพี่น้องเป็นอย่างก่อนไทยหนองเรียตี
หนองเรือ
หนองเรืออำเภอหนองเรือ
บ้าน หนองไฮ
บ้านหนองไฮ
เออ
แต่ว่าแกจอตาเฮา
จะได้มาสั่น
เอาให้เด้
อุ้ยมันบ่เป็นให้แนวนั้น
ให้แนวไหน
หนองไห้หนองไห้ต้นให้ไงนี่ไหม
โอ้ต้นให้ไงเป็นที่เพิ่งผ้าอาศัย
เออ ใช่
อุ้ยมือนี้บรรยากาศดีฝนบ่ตก
เออมันโบตกหรอมันไปแล้วเย็นจ้อยจ้อยแล้ว
แต่ว่าพี่น้องป้องปลายเฮา
เป็นหยัง
อุ้ยกะมาอุ่นหนาฝาขังอยู่ตลอดเนาะ
เอาพี่น้องหลายตัวมาทางหนองเรือ
พี่น้องไทยขอนแก่นกับมาเบิ่งหมอลำสารคาม
เออ
ผู้มักของฟรีกับมักเนาะ
มันจะได้จังหวะสั่น
คอยมีแนวมาแจกนี่
เอาแจกเขา
เพราะมันแจกตั้งแต่โสมโบที่
แจกยังแน่สั่น
เอามือนี่คอยตีสิแจกแฟนคลับ FC โดยเฉพาะเลย
เอาเจ้ามี แนวโปรโมชั่นพิเศษ
มีโปรโมชั่นพิเศษแต่ว่ามีรางวัลเดียว
รางวัลเดียว
ผู้ใดยกมือก่อนหมู่ผู้นั้นได้
รางวัลใหญ่ถือว่า
รางวัลใหญ่เลย
ในฐานะอย่าง
หัวหน้าโจยมนี่เป็นผู้ฝากมาแจก
โอ้ แต่มีคนโชคดีคนเดียว
มีคนโชคดีคนเดียว
เอา
เอานับ1 ถึง 3ผู้ใดยกมือก่อนผู้นั้นได้ อ้าว1 2 3เอานั่นนั่นนั่น
เนี่ย
อีแม่อีหลานเจแดงลุกขึ้นลูกลุกขึ้น
ลุกขึ้นอีหลานเสียแดงเสียได้เลยลุกขึ้นโอ้รางวัลเท่าไหร่เนาะนี่เนาะ
อันนั้นเปียกเปียกเอาซ่องกระถินให้กูได้เปียก
เอาอีหลาน
อย่านั่งเด้อ เอานั่งลงหยอกซื่อๆ เอาบ่ได้มาผู้เดียวเด้
อะ
บ่ได้มาผู้เดียว
เจ้ามาอย่าง
ข่อยอุ้ยจะบ่ฮู้จักอีกลักษณะการแต่งตัวของข่อยเนี่ย
เป็นอย่าง โอ้ยบ่งบอกเลย แต่งตัวดี
แต่งตัวดีมีภูมิฐาน
มีภูมิฐาน
ระดับนี้เขาเอิ้นหยัง
เอิ้นหยัง
เจ้าแพทย์
เจ้าภาพ ผู้เจ้าภาพมากกับผู้ใดล่ะ
มากับท่านสส
โอ้สสโอ้สวัสดีครับท่านสสครับ
สังกะสีนั่นแหละ พ่อแม่นบอกหยอกคือ
นี่ นะ ว่าไปสั่น
มากับหลานสาว
หลานสาว
จ้า
ป้าเจ้ากระสังกามีหลานน้ำมูลเนาะ
วิบ่มีจังไหนเนาะฮือ
อยากเห็นอยากเห็น
อีหลา
ไหนล่ะ
มาอีหลา
กอดน้อง กอดน้องให้แน่นๆอ้อมแขนของอายมันมีไออุ่น
บ่กล้ายันมึงดอก
ยามมา
เส บุ้ยใส่สุด
เป็นไหนสวัสดีค่ะพี่น้อง
ป๊าดพญาอูดเห็นมึงใส่ซูนี่วะนี่
วันนี้ผมจะเอป้ามายิบปากมึง
พี่
ว่ามันใส่มือนี่ตี
นี่ละนี่ละหลานสาวข่อยที่เขาซาวันเป็นเบาหวาน
ยังเลียดแขวออก
เป็นแม่
หลานสาวเมียที่เป็นลูกกันมา เพิ่งลงออกจากเคียงเมื่อกี้นี่
อะไรนะ
เพิ่งลงจากเคียงเมื่อนี้นี่
ฟ้าชบินนี่ตี
เออลงจากสนามบินขอนแก่นเนี่ย
ปาดโอ้แสดงว่าก็เห็นสองสามงานสี่งานเดียวกันมาเราไปตุลาเมี่ยงนอก
ไปกลัวเบาหวาน
ไปเห็นธุรกิจยังไงล่ะ
ฮะ
ไปเห็นธุรกิจนี่ยัง
ขายน้ำตาล
ปาดโอ้เป็นเจ้าของโรงงานบ่ล่ะ
ว่าได้เป็นเจ้าของโรงงานหรอเป็นเจ้าของมันคักๆนี่แหละ
ให้อยู่ดอกมันได้เป็นเบาหวานมันเป็นเบาก็คอย
เราเป็นอย่างกัน
คอยเป็นโรคนักสม
ผสมเมียจะได้งานไก่กูมิดกุยพึ่งพึ่ง
เอาคือว่าใส่
แม่แม่บอกพี่น้อง
คือว่าใส่ไฟลายไฟลายน้ำยาปรับผ้านุ่มเพชรเด็กขาหอมนุ่มฟู่อีกต่างหาก
เอาไปว่ามันส้มไอ้กับแฟบอแมนตี
มันจะได้ยังมาสั่น
เอาไฟไล่มันบอแมนคอฟฟี่เมตตี
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
โอ้จ้าโอ้
มาแม่ว่าว่าว่า
จ้าขอบคุณหลาย ๆ จ้า
ไอ้กูมานี่เป็นเงินเป็นทองหรอก
เออขันเขาออกมาเป็นเขาได้เงินลูก
เอาก่อนข่อยมาก่อนหมูข่อยคือบ่ได้น้ำมูสนะ
เอาแต่ว่าเป็นตัวเงินตัวทองคือตัวข่อยเมีย
แสดงว่าคนสองคนนี้เป็นตัวเหี้ยอะไรใช่ไหมเนี่ย
โอ้น้ำโชคน้ำใช้เจ้าของน่ะหนาบ่มีราศีพ่อหน่อย
เอาจังไหนจังหวะสั่นของ
แล้วก็แจ้งหนาแจ้งหนาคือเรียกว่าไม่นานนั่นแหม
มาอย่าง
กะทิห้าของกำ
โอ้ยกับว่าผู้ดีคือเจ้าละเนาะอีแม่เอ้ยอุปธรรมน้ำมาธรรม
ธรรมดาละทางขาน
เอาขึ้นมาอย่างนั้นเขาเหยียดตัวตังมาอย่างนั้น
เอากูไปจ้างหมอลำ
เบาหวานขึ้นที่หลักกูบอกแล้วว่าฉีดยาแล้วสองเข็มมายุบมา
เอาทำไมซัวซ่อนให้กูทำแม่
กระเป๋าแม่แม่กระเป๋าที่บอกว่านั่ง
กระเป๋าอยู่หัน
ไหนอ่ะอยู่ใส่
ตัวจะบอกนั่งจะบอกนั่งจะบอกมาเร็ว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 
ใส่ล่ะ
ใช่ไหมกระเป๋า
เอามาอย่าง
ใส่เงินแบ่งเศร้าหรือกู
โอ้ยละมันเบาหวานซอดที่หาอมเอ้ยเรียนดีๆแล้วผุนของหนานางเบิ้งอยู่หันอีกคุณน่ะ
สามแล้วกูได้แค่หัวหน้าแม่มึงนี่กูมาแม่กูไม่ได้บอกผู้ใดแม่
เอามึงก็ได้เป็นสังการพ่อหนาจะได้หนึ่ง
เอาหัวหน้าสิเป็นยังหัวหน้าก็เป็นหมู่ข่อยแม่
พักว่าเจียวนะมึงเด้อ
ไม่ได้ภาพนี่เป็นหมู่กูมัดผู้ใดก็เป็นหมู่กูมัดคนในเสียนอน
เออเฮ้ยอีแม่เนี่ยน่ะ70แล้วเนี่ยน่ะ
แต่ว่าแม่นี่แหละ
70ไม่เป็นหมูตัวจังไหนเอา
ว่าเป็นหมู่จะไหนมากันไม่ละกระทักไปหาข่อยอยู่เป็นเพื่อนข่อยอยู่เนี่ย
โอ้
เป็นเพื่อนทางไหน
เฟซบุ๊ก
คันสั้นพ่อใหญ่แหลมกับเพื่อนพ่อคือกันละ
เพื่อนหรือกันกับเพื่อนกันเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียเปรียบไว้
ส่งงานผีมาก่อน
ฮะ
ส่งงานผีมาก่อน
มากไหน
เอาเราเป็นหัวหน้าว่าสมออยู่บ้านกูข่อยเราซื้อมา
โอ้เอาเงิน
เห็นบอกเป็นมากจะเป็น
ขอบคุณค่ะ
เอามาเป็นเบาหวาน
แม่ฮักเยอรมัน
โอ้ฝากมา
ถามว่าเท่าไหร่ล่ะ
แม่ฮักเยอรมัน
ป้าดูฮอน
คือเสียงไง
ดูฮอนได้มาบ้านเราให้200นี่เตียง
เฮ้ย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 
ไม่ยัง
มนเข้าไปในกระเพิ่น มีมาผู้งามเท่านั้น
ใส่กันนะแม่ฮักเยอรมัน
ใช่
เท่าไหร่ละมุกนาเพิ่งกันนะ
13,000เผื่อซ่อมมึง
นี่บัดนี้พระเอกกูจังหมื่นสองหมื่นเนี่ยตลกไอ้200หนึ่ง
ได้เท่าไหร่กับบุญหัวเหรอตอนนี้แม่
ขอบคุณหลายๆด้วย
เอารถหาต่อว่าจะเพิ่งให้
ให้ไปก่อนนี่
ให้ฉัน เดี๋ยวตีแบงให้ดอกเพียนโอ้ขอบคุณจ้าคุณโอโอไปเหี่ยวเขามาติแม่ จะเอาเงินมาให้
สู้ก็จะเป็นไส้คักไส้เนี่ยเนาะ
จ้า
ที่แบบว่าไม่ได้เลยคือมาไทยชิปเลี้ยวขึ้นเขา
โอ้ยมึงจะบอกยังคิดเรื่องอะไรกู
เว้าว่าเป็นเว้าว่าเป็นเราเว้าว่าเป็น
โอ้ยบ้านตู้ข่อยพิษกันไปนอนชิปเลี้ยวนี่ตัว
เป็นแบบไหน
พ่อเลี้ยงข่อยข่อยไปเฮ็ดบ้านข่อยมาสิส่งให้ที่มากอีกข่อยบ่เรียนมาข่อยเสียชิปเลี้ยว
เฮ็ดยังสั่น
เป็นยังไง
เอาส่งลูกน้ำนี่หามึงเอาสมอสมือเขาส่งลูกน้ำเอาทั้งโทรศัพท์ที่พัก
โอ้ยไปส่งของมากย้อนทำไมอะนะ
มันเฮ็ดได้ปานนั้นทีเดียวนี่
สมมตินี่แล้วนั่นเรื่องนี่เอาสมอนี่ อันมีโทรศัพท์
เออ
สมัครเน็ต
เออ
อยู่เนี่ยกูเลยคิดกันก็เมียกูก็ย้อนอสมอนี่แหละ
เอาผิดกันเรื่องไหนเอา
เอาเมียกูเห็นโทรศัพท์ว่าเป็นเสียเมียกูเห็นเน็ตจะไหนเอาส่งลูกน้ำทั้งเน็ต
เอออันนึงกูเห็นสักคัก
อันไหนอีก
เงินดิจิตอลยี่ตีแตกเนี่ย
เป็นอย่าง
โอ้ยอย่าเอาเรียนมันดีมันดีที่ตอนนี้ที่แตกกูบอกว่ามา
เป็นอย่าง
กูสร้างกูถามเนี่ยก็10,000เนี่ย
มันมาท่านหอดกำหนดรัฐบาลมาท่านได้ออก
ฮะ
รัฐบาลเนี่ยอะไรอีก
รัฐบาลยังไม่อนุมัติ
ที่
เออ
มันสิมัดย่ำไหนย่ำข่อยตายหุ่นตี
ผิดกันเซี่ยวซาบ้านกูเป็นชีเปี้ยว
เออ
จับโทรศัพท์ถึงพี่น้อง
ไม่ได้มาได้พี่น้องไม่กินแต่พุงนั่งกัน แม่กูคือกันก็
แม่มันก็เห็น
โอ่งแดงแตกสองหน่วยพุ่นน่ะ
เอา
ถ้าจะได้จับทุ่มดิเวอร์
เฮ้ยมาแมน
เป็นยังไง
ข้าไทยตะกองหลายยางต่ำโอ่ง
อะไรก็ค่ะ เออพ่อได้ยาเบาหวานเนาะขอบคุณนะ
จ้า
กล้วยกล้วยมาเบอร์
ไว้
เออเบอร์มากกล้วยนะคุณ
จะเป็นอื่นแนวไห้นะจ้าเอากล้วยเขาเอาเอิร์ธเลยจ้าวัตได้
คือว่าให้หมดหวีโลดฮะ
พวกไปรับงานก็เอากล้วยมาให้
เป็นหยัง
เจ้าคุณจะมาเขาเป็นเบาหวาน
ขอเสียงผู้เป็นเบาหวานด้วยจ้า โลก
เออใครหวานก็ล่ะ
กินหวานมาได้หามึง หลงเรื่องมากินหวานมาได้หมอห่างควบหวาน
โอ้
ไปเอา
กำลังรักษา
เอาไม่มึงมาต้องมีหมดคุณจะตีเบอร์จะตีเรื่องนี้ไป
ไอ้แต่คือผู้ดีจ้ะ
บอกคอยว่าฉันเนี่ยเลยสด
ว่าจังได
ไปเลยพวกลูกติ๊บไม่อั้นติ๊บไม่อั้นหมอเมียก็หอนที่ตีเบอร์อีเบอร์
ผู้ใดบอกตัวมาสนะ
กระซุ่มอยู่ในไรสดนั่นแหละ
เอาหมู่เจ้าพากันไปหยังกันวะ
เอาไป
มาหาจ้างมันโอ้ยจะเป่าเอาอย่างนี้กัน
ไปหยังอีก
เดี๋ยว
ไปหยัง
กูบอกคลิปเรื่องนั่นเลยแต่มุ้เจ้าจะเป่าสอดมุกไป
เอา
ที่มึงเตรียมตัวมาครั้งนี้เนาะ
อันนี้สมมติโทรศัพท์เนี่ย
โทรศัพท์แม่งที่บ้านกูเอิ้นเกิดเบิดบ้าน
มึงอย่าไปบอกขาย
มึงกดมาคู่กันมาดังตูด นั่นเห็นว่า
มึงขี่ไก่เอง
ฟังกูในอีหามึง จับโทรศัพท์ขึ้น กูเห็นในปากกูหรอกว่าเมียกูว่าเห็นเมียกูหูจัก
เออ
พี่น้องไปนะ อุ้ย ผู้ใดกระว่าถ้าพี่น้องพี่น้องกูเอาไม่ดีกว่ากูสิว่าซ้ำมูกูจะซ้ำมูนะ
เออเพราะว่าพี่น้องเป็นมาอย่างไรเดี๋ยว
จับขึ้นฮัลโหลญาติญาติ
คือบอกให้แท้
เอาญาติญาติกับพี่น้องไม่ได้เดียวกันมา
โอ้โอ้โอ้
วันนี้จะไปดูน้ำท่วมข้าว วันนี้จะไม่นึ่งข้าวจะให้ผัวนึ่ง เหตุมา3 เดือนกูก็ได้เงินพ่อเหรียญอยู่
เอาคือจังหวัดได้ดาวแล้วสั่น
เหมือนโทรศัพท์3 เครื่อง
ตั้งแต่กี่แม่กูเป็นไม่ออกคำ
เออ
เดี๋ยวนี้หลวงปู่จ้อยจอย
ข้ามหยัง เรียกหยัง
บริษัทเขา
ข้าหยัง
เอาค่าตายจีบอยู่แม่ไข่ อุ้ยพอหยุด
หยัง
ข่อยได้ยินข่าวว่าหมูไข่มันบอมีแห้งแต่ว่ามันไข่ขึ้นมาแล้วล่ะ
โอ้
ข่อยเลยจ้างหมอลำมา
จ้างหมอลำเลย
แก่เขารักมัน
เอาสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ว่าเอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเสี่ยวมาหยัง
ว่าเอาที่มันเห็นว่าเขาออดิชั่นกันอยู่หรอ
โอ้ยลองหัวเขาลองแต่ละทีคนหาคนวันพระเทศเสียง ร้องเพลงก็มาถือกัน
ศิลปินมันหลาย
เฮ้ยอยู่หลายของ
ทีมงานปลาลูกคอกทีมงานปลา
มึงได้เบิ่งมาได้ไหลสด
ปลาซิวอ้าว
กูเมืองสูงเรื่องยังไรสด
มึงมามึงวันมาเอา
บ่
จะมาเอาเพลงหยังมาลอง
เพลงหยัง
สาวแต่สาวแต่หยัง
เอาเพลงฮิตนะ
เพลง
เพลงฮิตตั้งไหนที่ตั้งข่อยอยู่ป.6 คนเนี้ย
เอาก็ฮิตตะกี้
โอ้ยกูเต้นเอาขนมจะมาเมื่อยตัวเปิดใจก็น้องเป็นสาวดีหน่อยอ้อยนะ
อยากเห็นบ่
โอ้ย
อยากเห็นว่าออดิชั่นหนึ่งพัน14คนนั่นบ่
อยากเห็น
ทีมงานอะคาเดมี่
หาทานมาได้กี่14 คน
พระเอกดาวรุ่งกำลังมาแรงเลย
ผู้ไหน
เด็กหนุ่มจากจังหวัดกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
เออ
โอ้ใครอยากเห็น
อยากเห็นเอาบักลากาฬสินธุ์มาลามา
เออ ออกจากเก้าอี้ กูสินั่งเก้าอี้
มึงลงไปยืนยังหันเบอร์
นี่ละอีวันทอง อีสองใจ เหตุไฉน มึงถึงเป็นเช่นนี้